โอ้ยเร็วเร็วเนี่ยคุณบริกิตแน่นอนเร็วละ
เฮ้ยยอมแพ้เลย
เฮ้ยยังยังยังช้าก่อน
Yes
อย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอน
พยายามช่างเย็ด
สักตาไงสักตายังไม่ได้ทันเริ่มเลย
แต่กูง่วงไหม
ง่วงใช่ไหม
อืม
โอ้
ไอ้
ย
เล่น
ทำไมโดนทุกดอกเลยวะไม่เข้าใจเลยวะ ในป่านั้นน่ะ โอ้โห ใจเย็นๆครับคุณวุฒิกิจ
กูรีบมาแล้วกูรีบปิด
ปิช ปิดเชียแล้วเนี่ย โอ้ยเกือบโดน
คอก คอกไอ้สัส
เบลูยังไม่กินนี่ใช่ไหมยังไม่กินอาหารญี่ปุ่นใช่ไหม ยังไม่เก่ง
เออ ต้องลองกินอาหารญี่ปุ่นก่อน มันมาแล้ว
<laughs> เอ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้
มันมาแล้ว
มาไหมมาไหม
ไอ้ไอ้ไอ้
เรียบร้อยเฮีย
ไม่ต้องมาอะไร
ไม่ต้องมาก็ได้
มึงอย่าเด็กเขาแค่ไปลงเดินทำเดียวย่าทำไมวะเฮียรู้อยู่ไม่แม่งเหี้ย
โอ้ยเอาไงดีเลยเนี่ย ยากจังเลย
ไม่รู้เลย กดเดียวเลย
ไม่มี
ยากจังเลย
เราไม่มีใครไอ้นี่ไกลไงเรามีแต่แบบ
มีแต่กลางเหนื่อย
เนี่ยคือกูกระโดดไปอ่ะกูก็โดนไอ้ป๊อปปี้เป็นชนใช่ปะ
<laughs> ตุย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 
อ่ะลาละ
เอาเลือดหมาหมาเอาเลือด
เล็บปอนเล็บเนี่ย
เลือดพ่อเลือดแม่
เลือด <laughs> เฮียอะไรวะเนี่ย
โหดเกิน
เออหมดเกิน
จริงครับ
พี่ชายกินกระสุนปืนเป็นอาหารเช้า
เฮ้ย
มันโดนลูกหมาด้วยเหรอ
โดน โดน
โคตรเชี่ยเลย
หายอะ
ก็มาเรื่อยๆเลยแล้ว
ระเบิด ระเบิดไปทำงาน
เวลา
ระเบิดด้าน โอ้ย
กล้วย มึงขวยวะสัตว์กูเลย
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
เอาแล้วเขาแล้วเขาแล้ว
ใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้ย
กูส่งกลับบ้านขอบคุณครับไอ้เหี้ย Assassin Assassin Assassin
ยังอยู่กับเราพอยังอยู่กับเรา
โอเคโอเคโอเค
ทำอะไรได้เลย
อืม
เราอยู่เป็นกลุ่มมาทำอะไรได้บ้างเราอะ
ไม่ได้อะไร
มันเป็นก้อนเนื้อกระจุกอ่ะ
เหงาเลยทำอะไรไม่ได้
ไม่เก็บเลือดจังเลย
โอ้ยเฮียนอีกแล้ว
เออ ไอ้เหี้ย
ชิบหายหมดแล้ว
ชิบหายหมดแล้ว
แม่งเอ้ย อ่า ไปยังไงมันเป็นยังไงสิ
เก็บเลือดมา เก็บเลือดด้วยเก็บเลือด
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ป๊อปปี้คุย
<laughs>
แรงกระโดดแล้วลอยอ่ะ
โดนกรงขังมาแรง
เออ
เฮ้ยแต่เลือดเลือดเลือด
คงโคตรถูกคุย
น่าสนใจ
อ่ะจ้า
น่าสนใจดิเลือด
โอ้โหอุ้ยหมา นี่หมา หมาดอน
เอาเลย
หมาดอน
คุยอะไรสัตว์กะหรี่
โอ้ยติดหนืด
เอาเลย
ไอ้เหี้ยมันโอ้โหมันดูเรื่องอะไรวะ
แม่มา เฮ้ยยืนนิ่ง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 
เฮ้ยเอามาดิ
ยืนนิ่งยืนนิ่งไอ้เฮียนี่ไอ้ไอ้
ตายหมดไอ้เหี้ย
เนี่ยคลิปหมดแล้ววะ
ว้าสปิลแล้วสมัยละเหี้ย
นี่กูจะเล่นได้ไหม
อาซี่
ไอ้สัส
เขาต้อง เล่นแบบ
เซฟนะ
เจียน
เจาะเกาะ
อ๋อแล้วก็
<laughs> ออกของเจาะเกาะเยอะๆเจาะเกาะเจาะเลือดอะไรเงี้ย งาน เขาเรียกอะไรนะ เด็กฝ่ายก็ไม่ได้แทงมากนะ
อืม
ออกปกติก็ได้อีกฝ่ายไม่ได้แทงมาก
กึ่งอ่ะแต่ปอเปียน่าจะแทง
เรียบร้อย
กูใครเข้าไปวะไม่บอกเลย
คุ้มไหมเนี่ย หมา เข้าไปเสียงมาก
โอ้ยจะตียังไง
โอ้ยเหี้ย
มันขวางหมดเลย
อื้อสับ
โอ้โห เห็ดเจอเห็ดกูดิ เอาเลือดเอาเลือดเถอะ
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวอ้าวยังไงของแม่งเนี่ย
เอาไป เฮ้ยมาเฮียโอ้ยมาจูไอ้สัตว์
หมาเฮี้ยหมาเฮี้ยจริง โอ้
มาจูพี่จู
โอ้เฮ้ยเฮ้ยแมลงแมลง
เอ้ยไอ้ซิน
แมลง อืมอืมอืมสัตว์
ไปก่อนเชจูก่อนได้ปีกละ
ไปก่อนเชียร์อยู่
ก่อนเชจู
เดี๋ยวอีสับดี
วงไฟวงไฟ
โดนล็อกก่อนเชจู
โดนปิดเลนไปแล้ว
กลับไม่ได้
โดนกลางม่านไฟไม่น่ามีใครทะลุได้นี่
กินอาหารญี่ปุ่นเร็วไม่ไหวแล้ว
ไอ้เหี้ยกูเจอแต่อินเดีย
อะไรแหละนี่ว่าเฮ็ดปี
เห็ดปีทำหน้าที่อยู่ มันเห็นเห็ดปี มันเห็นเห็ดปี เห็ด เห็ด
โอ้ยเฮียมันตำพ่อตำแม่มึงอะไรอย่างงี้วะ
อ๋อ เฮ้ยเอาเลยมด
อ้าวไอ้เหี้ย
ไม่ตายว่ามันอยู่หลายคนอะ
อ้ามันแรง เฮ้ยเหี้ยฮะ อ้าว เอ้ย
เยอะเลย
ไป
ไม่ตาย
ไป ไม่ตาย
กูมาละกูเองกูเก็บกูปิดโบจ็อบเอง
ตัวไหนมันฮิวเลือดได้นะ
นะครับเก็บงานเก็บงานเก็บงาน
ทันเดอร์ใช่ไหม
อ่า
เชจู
คุยเลยสัตว์
โอ้ย
เฮ้ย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 
อ๋อได้ไหมวะ
เหี้ยเอ้ยมัน
ไม่เห็นมาที่เราเลย
เหี้ยมันอะไรวะ กูรู้เรื่องทุกทีสัตว์
กูจะบ้าเฮ้ย
เหี้ย
เอ้ยคุย
สวย
เฮ้ยมาดิมาดิ เฮ้ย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 
เราแสบไปแล้วความรู้แต่
มันจะเป็น ดังที่คิดก็ได้
ไหนอะเฮ้ย ไม่ให้เก็บเลือดอะ ไม่ใช่ตอน
เก็บเลยเก็บเลยคนนี้
มันเห็นแล้วโอ้ยนะ
หมอไฟเวท
ได้ไงมาอะไรเว้ยมาเว้ยมา
โดนบท
อืม
อย่าลากเข้ามาไม่ โอ้ยลังกับดัก
โอ้ย วันจะวันจะวันจะวันที่สัตว์
ไปไม่ถึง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 โอ้โดนหินเล่นโอ้ เฮ้ย ได้เฉยเว้ย เอาไหมเอาไหมลงเอาไหมลงนิดเดียวเออ
เออสัตว์
เนี่ย
เราดี
เอาแล้วว่ะ แมลงเริ่มเก่งแล้วกินอาหารญี่ปุ่นแล้วนี่
เกาะเชจู
<laughs>
ได้ป้อมได้ป้อมได้ป้อม
เฮ้ยได้ดีด้วยไปเก็บดูดิพี่ไปเก็บดูไปเก็บดู
เก็บเลือดเก็บเลือดเฮียโดดไปเลย
เร็วสิ
เอาป้อมก่อนดิเหี้ยห่วงเลือดอะไร ให้นี่
เฮ้ยตัวเหี้ยเลย ฟัน เห็ดปีชีวิตเป็ดเห็ดเป็ด เห็ดเจ็ดแม่ โอ้เห็ด
โอ้ยโอ้ยหมาหมาหมา อย่าทำมันอย่างนี้เลย
เฮียตีตัวตัวไอ
มันมีสแกนอ่ะ
เดี๋ยว
ต้องบอกว่าไอตัว
ใจเย็นๆใจเย็น
เย้ย ตายแล้ว
ๆตีดอกมันก่อนได้ไหมอะดอกมันตีไม่หยุดเลยเฮีย
ไอ้นัทไอ้นัท ไอ้นัทไอ้นัท
ไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้แล้วครับ
กูดูว่ามึงจะบวกกันสักพักหนึ่งเอาไอ้เหี้ยทุกคนถอยหมดเลยพี่
โอ้ โอ้ยหินเข้าหินเข้า
กูก็ มาล้วงหลังแล้วก็เรียบร้อยเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มาดิวะเดี๋ยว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 วะตีเหี้ยนี่ก่อนนี่ก่อนเอาเลยแมลงแมลงเอาเลย
มาได้คุมกันมา มาได้
มาตายมาตายมาตายเอายักษ์เอายักษ์เอายักษ์
เฮ้ยมึงเห็นกินเปล่า เฮ้ยมึงเห็นกินเปล่า
เห็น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  ก็อยากให้มันเอาคนเดียวอยู่ไง
มันเอาได้เหรอดูเพื่อน มึงไปด้วยก่อนไม่เคยกินเลยอ่ะ
เอาก็เห็นมันไม่ขยับอ่ะ
เอาตัวอันตราย ที่สุดก่อน
เออ เราเลือดเราอ่ะ
เรื่องอะไรกันเนี่ย เอาเถอะ
โอ้
เนี่ยไอ้เหี้ยดอก
เผาเหี้ยติดเผา
เหี้ยเนี่ยน่ารำคาญชิบหายเลย โอ้โหมันวางหอกด้วยดอกสนุกเลยเย้ย
ตายนะ
ยังไม่ตาย รอมันเข้าป่ารอมันเข้าป่า รอมันเข้าป่า อือ ป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อปปี้เพทามป๊อปปี้ ป๊อปปี้
เจ็บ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 
ป๊อปปี้ ไปแล้วเชี่ย
โคตรเบาเลย
ออกอะไรเหรอ
อาณาเขตกู โอ้โหกัดคอขาดเลย
เดินไปเลย
โอ้จินกู โอ้โห มา ความหวังเดียว
เฮ้ยอย่าเพิ่งลงมา ลงแล้ว
เฮ้ยมาแล้วความหวังใหม่
ดึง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 
ได้โอ้ลอกคราบเรียบร้อย
ตัวแดงเหรอ
เย้
กลายเป็นร่างสู้กับ เนี่ยกินชาวญี่ปุ่นละ
คุย
ตัวแดงแล้ว ชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ย
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
แม่ง มึงทำตั้งรอคุยนั่นน่ะวะไอ้เหี้ยมึงกิน
อย่า
โอ้โห
โอ้โห
สลายเลยกู
อย่า อย่าเข้าไป
ผมเอาจริงนะถ้าไม่อยู่ตัวเดียวอย่าไปเข้าเลย skill เบาใช่ไหม แล้วเป็นไง
ไอ้เหี้ยกูจะบ้า เฮ้ย โอ้ยกู ตามมาแล้วสักอย่าง
มันจะเลย มันทำอะไรนะ มันทำอะไรกันแล้วนะ มันทำอะไรกันแล้วนะ
เฮ้ยผมดีดีโอ้โห
เรียบร้อยเลยครับ
มันต้องตาย
แต่แล้ว
หมากัดหมาอะไรกัดตัวอยู่ เออ
คุยเลยหลี หลี
อ่ะ
อย่าเข้ามาคือ
เฮ้ย
กินได้เลยเออเออกินเลย แม่งเดี๋ยวเฮีย
เห็นได้ไงไว้โอ้โหไอ้เฮียนี่
ตัวใหญ่ไง
โอ้ใครมัน
ที่ตัวใหญ่มันเป็นสแกนวาร์ด
นะ
อ๋อ
ใช่
โอ้โหโคตรเซ็งเลย
ไอ้ที่เล่นบุกอยู่เลย สู้มันสู้มัน
ใครจะช่วยมึงไอ้เหี้ยกูตามไม่ทัน เนี่ยเดี๋ยวหินมันกิ้งเนี่ยกูกลัวเหลือเกินเนี่ย
อย่ากระจุกกันสิ
มันได้กระจุกก็ต่อยไปอย่ามากระจุกกัน
มา
กูไอ้สัตว์เหี้ย
หินมันกิ้งหินกิ้งหินกิ้ง
กิ้งเหรอกิ้งไอ้สัตว์ลูกหลี
ไปเลยไปเลยไปเลยเฮ้ยหลบหลบหลบดีๆนั่นแหละสวย เอาเลย
มึงจะไปไหน
มดแดกไปเลยเฮ้ยแมลง
ลูกหลี ลูกหลี มากับหลับ
แดกไม่ได้
เหี้ยมาแล้ว
ค่อนข้างแพ้ทางเนี่ยไอ้ท่าอะไรสัตว์
หมาไปแล้วหมาโดนมาแล้วคุณจูแดงมันอุ้ยไปโดนไม่เป็นไร
ท่าเดียวเลย เลือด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 เอาป้อมเอาป้อมป้อม
เรื่อง
ตีป๊อปเลยตีป๊อปเลย เอานั่นมาด้วย
เดียว ไป
นี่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 
อินนี้ เฮ้ยเฮ้ยจริงเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยตอบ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 
เอามามา
นี่โง่เข้าไปเหี้ย
เอ๊
เยี่ยมหมาเดือดว่ะหมาแม่งเอาสุด
มาจูเหี้ยมาจูปิจู
โอ้โหเจ็บ เอาไหมเอาเลย อ้าหิน
โอ้หมาเข้าตัวท้ายโคตรเหี้ยเลยสัตว์ โอ้หมาทำเหี้ยเลย
โมทำไร ที่โมรอดักตรงนี้
โอ้ตาย อจูดี้
เขาวิ่งจากหน้าป้อมอยู่
เหี้ยทิโม
อย่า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  อย่าทำอย่างนี้
ทิโม
อย่า ทำอย่างนี้ปล่อยกูไป
ต่อไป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 
ปล่อยกูไป เฮ้ยเฮ้ย
ต่อไปหลบไปดิหลบไปดิหลบไปดิ
โซเล่โซเล่ โซเล่
เนี่ยพบ
โซเล่
เนี่ย พอจะตีก็ตาบอดมันเออ
ตีไก่โซนิกอีก
รอไว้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 
โซเล่ วู้โซเล่
รอไว้
รออยู่
แล้วเราสายไปตรงเราต้อง แล้วปิด
มากเก่งมาก
จะตายห่าแล้
เฮ้ยเหี้ย
ยาว
วจะตาย
มันจบเลยมันเสียป๊อปปี้ไปแล้ว
เดี๋ยวเฮียนั่นไปแล้วสัตว์
มันจบแล้วใช่ไหม มันแรงเก่งเลย
โอ้เจ็บ
โอ้ตีเคี้ยดีก่อนได้ไหม โอ้เจ็บเหลือเกิน ทันเดอร์มาทันเดอร์มันจะได้ผมจะได้ผม บอดได้อีเหี้ย หินหินหินเดี๋ยวหินกิ้งเดี๋ยวหิน เฮ้ยมันกิ้งแล้ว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 
กิ้งเหรอ กิ้งเหรอครับ
โอเค จบแล้วจบแล้ว ชนะชนะชนะ
ไอ้เหี้ยน่ากลัวชิบหาย
เกาะเชจู
เรียบเลย
คาเซจู
ต้องขายมันเกิดมาแล้วป๊อปปี้
เดี๋ยวป๊อปปี้ไม่เป็นไร อย่ามากก็ส่งกลับบ้าน
เฮ้ยจินทำเหี้ยอะไร
กลางอะไร
ไอ้บอมบี้ไอ้บอมบี้มึงทำอะไรกันเนี่ย
มันเล็งกูทำไมวะไอ้คลิปก็มียัดแม่ ติดป้อมไหมอะติดป้อมไม่ได้ติดป้อมอยู่เนี่ยมันเล็งผมอะเล็งทำเหี้ยอะไรวะ
ไปแล้ว
ก็ไม่ได้เหมือนกัน
ขอเตียงเดินกันแป๊บนึง
กลางเฉยเฮียจิน
ครับ <laughs> อันนี้โยนปะครับ
อืม
กลางทำเฮียอะไร
อันนี้โยนหรือเปล่า
คือแบบ feel แบบคือแบบจะจบแล้วเป็นงี้ป่ะแบบเท่ๆกลางปืนเงี้ยเหรอ
เออ
แกตะคุยเลย
อย่าให้เป็นอย่างนั้นเลย
โอ้ยตายแล้วมันกลับมาแล้วดีเร็วทุกคนอย่าไปตาย ดีเร็ว
เนี่ยมึงก็วางระเบิดดักมายาวๆเลยถึงทางแล้ว ได้อยู่เอามาเคลียร์คลิปบึ้มโอเค
โอ้ยเดี๋ยว มาถูกแล้วถูกแล้ว
เอาระเบิดไปเคลียร์คีปมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ฮะ ไอ้เหี้ย
ฮะ ฮะ
มันมีระเบิดชีวภาพอยู่
ระเบิดเห็ดปี
ระเบิดไปให้โดนคลิป บัม
ที่มันไม่กี่ตัวโอ้ไม่เยอะเลย
โอ้ยเหี้ยแม่ง
ตอนเนี้ย เออ
มันเสียตีไปแล้ว
มันเสียไปแล้วมันเสียไปแล้วลุย
ไหวไหมเรามาก่อน
ไอ้คลิปช่วยดัน
เออ ต้องรอหมาจริงหมาเป็นตัวลงให้ดี
มาเก่งมาจู
เป็นตัว damage ที่ดีด้วย
มาจูปิจู
เฮ้ย
เฮียเราโดนเราโดน
เอาตัวใหญ่ก่อน อย่าหมกกันเยอะอย่าหมกกันเยอะ
กลัวไอ้สัส
เฮ้ยทันเดอร์ทันเดอร์ ไฟกูไปกินเหี้ย
เชี่ยหายตัว
ทันเดอร์
มันไม่ตีป้อมวะเหี้ยจินคุย
ทันเดอร์ ทันเดอร์
ได้อยู่
ทันเดอร์ อะไรเนี่ยกินไอ้เหี้ยเฮ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ย
คุยจินยัดแม่
โอ้ ย
จริง
มีขวย
โคตรน่าหงุดหงิดเลยจินเฮียดิ